นี่น้องชาย มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหรือเปล่า ไอ้หมอนี่มันไม่เคารพกฎพรรคเทียงหลาน ใครไม่อยากโดนอัดก็ไสหัวไป
พรรคเทียนหลาง มณฑลเจียงอาจจะดูเหมือนถูกควบคุมโดยสกุลเจียง แต่หลายคนยังไม่รู้เลยว่าที่แท้จริงแล้ว มณฑลเจียงยังมีอำนาจใต้ดินซ่อนอยู่ นั่นก็คือพรรคเทียนหลาง ที่แม้แต่สกุลเจียงยังต้องยอมถอยให้ เทียนหลางอาจจะเป็นแค่อำนาจใต้ดิน แต่ได้พละกำลังแล้วไม่มีใครสามารถสู้ได้ ถึงขนาดที่ไปในเมืองหลวงก็ยังต้องติดอันดับท็อป สาเหตุก็เพราะว่าพวกเขาเป็นจอมยุทธ จอมยุทธหมายความตามชื่อ เก่งการต่อสู้ คนเหล่านี้รู้จักการใช้พลังมืด ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครอยากจะมีเรื่องกับพวกเขา คุณชายสวี พวกเราขอตัวก่อนนะครับวันนี้ เงินค่าเหล้าที่ผมทำหกผมจะชดใช้ให้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแอบฟังพวกคุณจริงๆนะครับ
เอาอย่างนี้ไหม ฉันจ่ายเงินแทนเพื่อนเอง พวกคุณพูดมาเลยว่าเท่าไหร่ แล้วก็จบเรื่องนี้ไป ฮ่าฮ่าฮ่านี่แกคิดว่าพวกเราขาดเงินเหรอ แต่ในเมื่อแกอุตส่าห์เสนอหน้าแทนเพื่อนแล้วถ้างั้นอะไร ก็รับหมัดฉันแทนไง ถ้ารับได้ฉันก็จะปล่อยเพื่อนแกไป พวกมันตั้งใจมาหาเหยื่อชัด
เทียนหลางใช่ไหมครับ
ๆ ชินลี่ นายยังไม่ไปเหรอ
ถ้าฉันขอรับแทนเขาล่ะ
ชินลี่ นายไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครอย่าเสี่ยงเลย
คุณชายสวี ที่นี่ให้ผมจัดการเองครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะอยากหาเพื่อนเล่นไม่เอาถึงตาย พี่ชายเอามือด้วยนะครับ
ทุย พูดมากชิบหาย ไอ้น้องรับนะ ชิ หรือมันก็ใช้พลังมืดเหมือนกัน หลบไม่ทันนะจ๊ะ ในเมื่อแกก็เป็นจอมยุทธงั้นฉันก็ไม่เกรงใจแล้ว
ก็เข้ามาเลยสิ
หยุด ฉันคือสวียิ่นหราน สกุลสวีจากช่างจริง ไม่ทราบว่าพี่ชายจะช่วยไว้หน้าสกุลสวีสักครั้งได้ไหม งานยากละแต่มาเจอคนของฝ่ายทหารเข้าที่นี่ อ้าว ที่แท้ก็คุณชายสวีนี่เอง ในเมื่อคุณชายพูดขนาดนี้แล้ว เรื่องวันนี้ก็ให้จบไปแล้วกัน ถ้าไม่มีเรื่องก็คงไม่ได้รู้จัก แต่ว่าครั้งนี้ฉันแอบมา หวังว่าพี่ชายจะช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะ เรื่องเล็กน้อย คุณชายไม่ต้องเป็นห่วง มีฝีมือเหมือนกับไอ้หนูนี่ อาจารย์นายเป็นใครล่ะ
ผมก็เป็นแค่หมอธรรมดาที่ออกกำลังกายเยอะเท่านั้นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าไม่อยากเปิดเผยก็ช่างเถอะ แต่ถ้าสนใจเข้าพรรคเทียงหลาน มาหาฉันได้ตลอดเลยนะ ไม่คิดเลยว่านายจะเก่งขนาดนี้
ผมเดาว่าพวกเขาคงไม่ได้กะเอาถึงตายก็เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าถ่อมตัวเกินไปแล้ว จริงสิ นี่ฉันก็มาได้พักหนึ่งแล้ว อีก2 วันคงต้องกลับซังจริงแล้ว ถ้ามีโอกาสไปซังจริง นายต้องไปหาฉันให้ได้นะ
ได้สิครับ ได้ลืมใช่ไหมนายรับปากกับฉันแล้วนะว่านายจะไปสางจริงกับฉัน อาทิตย์หน้ายังเหลืออีกตั้ง3 วันไม่ใช่หรอครับ สกุลเจียงเป็นสกุลใหญ่เบอร์1เบอร์2นะ เราต้องไปเตรียมตัวก่อนสิ พรุ่งนี้กี่โมงครับ 8 โมงเช้าเดี๋ยวฉันไปรับตามนี้นะ ก็แค่ไปสั่งจริงเอง ครั้งแรกเลยมั้ง ที่เห็นของชายเจียงตื่นเต้นขนาดนี้ จะว่าไปพอเจอกับคนนั้นที่พลังคล้ายกับเรา ถึงได้รู้ว่าตัวเองก็ไม่ได้ฝึกมาตั้งนานแล้ว วิชาที่ตาแก่มอบให้ถึงจะหาเงินให้เราได้ไม่น้อยแล้ว แต่พอลองมาคิดดูดีๆ ที่เราฝึกตบะคงมีอื่นแฝงอยู่ จู่ๆพ่อแม่ก็โดนลักพาตัวไป คนที่พาไปมีพลังขนาดไหนก็ไม่รู้ เราคงต้องเพิ่มพลังเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นต่อให้สกุลเจียงหาพ่อแม่ของเราเจอ ก็ยากที่จะได้พบอยู่ดี
ชิลลี่ใกล้เสร็จหรือยัง มีอะไรต้องให้ช่วยไหม
ใกล้แล้วครับ อีกแป๊บเดียว
ชิลลี่ ไอ้พวกนี้คือ
เสื้อผ้ากับอาหารที่ชิงอินซื้อมาให้นะครับ โอ้ ยังขาดรองเท้าอีกคู่ รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเอา
ไม่ต้องเอาแล้ว ปล่อยไว้นั่นแหละ ถึงที่นู่นค่อยซื้อ
สั่งจริง
ฉันจะพานายไปช้อปปิ้งถนนสายดัง จะได้เลือกเสื้อผ้าให้นายด้วย
แสนกว่าหยวน สวัสดีค่ะ ตัวนี้ราคา 114,000 หยวน ของที่นี่แต่ละอย่างไม่ใช่ราคาที่คนธรรมดาจะซื้อไหวเลย
ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะพานายไปสถานที่แห่งหนึ่ง
ที่ไหนล่ะครับ
โอ้ นั่นคุณชายเจียงไม่ใช่หรอ ไม่เจอตั้งนาน ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ฉันก็เพิ่งมาถึงนี่แหละ ยังมีที่ว่างไหม มีค่ะ เชิญข้างในค่ะ ฮัลโหล คุณชายโจหรือเปล่าคะ นายไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆหรอ สวรรค์ให้พรนายมาเยอะเกินไปแล้ว
ครับ สนุกเหมือนกันนะครับ
ฉันแพ้มาแล้ว30ตา อีกตาหนึ่ง ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าจะแพ้ตลอดไป
วันหลังก็แล้วกันครับ พรุ่งนี้เราต้องไปทำงานไม่ใช่หรอ ทำไมหรอครับ
<sighs> จะอะไรซะอีกล่ะ ก็งานพรุ่งนี้นั่นแหละ อยากกลับมาคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
มีคนคอยขัดขวางหรอครับ
ใช่ พ่อฉันถูกลอกกลับ ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ชนตระกูลใหญ่คนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส ด้วยเหตุผลนี้แหละ พวกเราถึงโดนไล่ออกมา ถึงต่อมาจะจับได้ว่าคนที่วางแผนลักลอบกัดพ่อเป็นใคร แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้อธิบายต่อหน้าคุณทวดสักที เพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ก็เลยอยากรบกวนให้นายหาโอกาสตรวจสุขภาพคุณทวดก่อน
ครับ ผมจะลองหาโอกาสดู
เฮ้ย คุณชายเจียง เจอกันอีกแล้วนะ เจอเหวย แกอีกแล้วเหรอ อธิบดี ไอ้พวกนี้แหละครับ มันมาสร้างเรื่องที่นี่ สร้างความเสียหายทรัพย์สินสาธารณะ
จับพวกมันสองคนกลับไปไต่สวน
ชิลลี่ นายออกไปก่อน มันมาเพื่อหาเรื่องฉัน นายไปหาพ่อฉัน ดูพ่อฉันช่วยอะไรได้บ้าง
สกุลโจมีอำนาจมากหรอครับ
ถึงจะเรียกไม่ได้ว่าเป็นที่หนึ่ง แต่พวกเขาก็มีอำนาจอยู่ในทุกส่วนของซังจิง
แล้วถ้าเทียบกับสกุลสวีล่ะครับ
สกุลชวี สกุลชวีช่างจริงอะเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับสกุลชวีแล้ว สกุลโจยังห่างฉันอีกไกล ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้ล่ะ
ลืมแล้วเหรอครับว่าก่อนหน้านี้ผมช่วยชีวิตใครไว้ ขอโทรศัพท์แป๊บนึง
<laughs> ไอคนที่เพิ่งเคยมาช่างจริงครั้งแรกโทรเรียกคนมาช่วยเป็นกับเขาด้วยว่ะ ฉันก็รอมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว สรุปจะมีใครมาช่วยพวกแกไหม
ถ้าพยายามจะถ่วงเวลา ก็ลองเลิกความคิดซะเถอะ
เจียงจัวถึงตอนนี้แล้วยังคิดจะเล่นลูกไม้ตื้นๆกับฉันอีกเหรอ บอกให้นะ ไม่มีประโยชน์หรอกนะที่นี่สังจริง สกุลโจของฉันไม่เคยต้องกลัวใคร ต่อให้เป็นสกุลสวี ก็ยังต้องไว้หน้าฉันเลย อ๋อ งั้นเหรอ สวียิงราน เชี่ยนายน้อยสวีมาได้ยังไงกัน เขาได้ฉายาว่าเสือดาวน้อย ใครกล้ามีเรื่องกับเขาจุดจบเละทุกราย เมื่อกี้ได้ยินว่าสกุลชีวีของฉันยังต้องกลัวแก คุณชายฟังผิดหรือเปล่าครับ ผมพูดถึงสกุลโจเคารพนับถือสกุลชีวีมาตลอด ไม่ได้คล้ายกันเลยไอ้ไฟ เรื่องคำพูดของแก ฉันจะไม่ติดใจก็ได้ แต่แกคิดร้ายกับผู้มีพระคุณของฉัน
บ้าเอ้ย ใครจะไปรู้ว่าออกหน้าให้สกุลโจแล้วจะมีเรื่องกับสกุลสวี ซวยแล้วสิเรา
อธิบดี
ครับ คุณชายสวี
จะจับผมไปพร้อมกันเลยไหมครับ
คุณชายอย่าล้อเล่นกับผมสิครับ ผมเองก็เลอะเลือนไปชั่วขณะเท่านั้น เขาขู่ผมครับ บอกว่าถ้าผมไม่ทำตามคำสั่ง เขาจะทำร้ายคนในครอบครัวผม
โห ไอ้เชี่ยเอ้ย ใครสั่งให้แกพูด อย่าให้มีอีก ใส่หัวไปได้แล้ว ครับครับ ที่แท้พี่เจียงที่พี่ชินพูดถึงบ่อยๆ ก็คือคุณชายเจียงนี่เอง งั้นต่อไปพวกเราก็เป็นพี่น้องกันแล้วนะ พี่ชิน นายมาช่างจริงตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่เห็นบอกฉันสักคำ
ก็เพิ่งมาถึงนี่เอง ยังไงเรื่องวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่น้องกันจะต้องขอบคุณอะไรล่ะ ว่าแต่นายมาทำอะไรที่สั่งจริงล่ะ
มาร่วมงานเลี้ยงทวดของคุณชายเจียงนะครับ แล้วก็จะได้ดูอาการของคุณทวดเขาให้ด้วย
อย่างนี้นี่เอง แต่จากข่าวที่ฉันได้รับมา เกรงว่าคุณทวดเจียงจะไม่ได้ป่วยนะ
ส่างจริง ตระกูลเจียง เสี่ยวจัวเอาของขวัญมาหรือยัง
ไม่ต้องห่วงครับพ่อ อยู่นี่ไง ชิลลี่ พวกเราเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยหาโอกาส
ได้ครับ
เป็นเกียรติของพวกเราจริงๆครับ ที่คุณอุตส่าห์มา แถมยังให้ของขวัญล้ำค่าขนาดนี้ เชิญข้างในครับ เดี๋ยวก่อน เจียงจือหยางจะทำอะไรอีกล่ะ ของขวัญที่พวกแกเอามาทุกปีมันไร้ค่า ปีนี้ยังเอาอะไรมาให้คุณทวดอีกล่ะ เจียงจือหยาง แก อย่าคิดว่าให้ขยะมาไม่กี่ชิ้นแล้วจะกลับเข้าตระกูลได้นะ เก็บขยะของแกแล้วใส่หัวไปเถอะ อย่ามาทำให้ตัวเองขายหน้าอยู่ที่นี่เลย
คู่พ่อลูกที่ถูกไล่ออกจากตระกูลไปเมื่อ10 ปีก่อนเหรอ แต่ก็ยังเป็นคนของตระกูลเจียงแหละนะ ตามหลักแล้วก็มีสิทธิ์มาร่วมงาน พี่ชายไม่ลองดูก่อนเหรอครับ ว่าปีนี้เจียงจัวเอาอะไรมาให้เป็นของขวัญ
มีอะไรน่าดู คิดว่าผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลเราจะต้องการของที่มันเอามาอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ นี่มัน หรือว่า นี่มันหยกหลิงหลงเลือดเจ็ดสี
คุณชายเจียง ถ้าพวกเขาไม่ต้องการขายให้ฉันก็ได้นะ คิดเลยว่าจะได้เจอของดีที่นี่ ของหายากขนาดนี้ไม่เสียชื่อเสียงตระกูลเจียงเลย หยกเลือดหลิงหลงอย่างนั้นเหรอ ของวิเศษที่ช่วยให้อายุยืนในตำนานอย่างนั้น ทุกท่านครับใจเย็นก่อนครับ เมื่อกี้ผมก็แค่ล้อเล่นกับเจียงจัวไปอย่างนั้นเอง ไหนๆก็อุตส่าห์หาหยกเลือดมาเพื่อแสดงความจริงใจแล้ว พวกเราจะรับไว้แล้วกัน แล้วฉันจะเข้าไปได้หรือยัง ทิ้งของไว้ตรงนี้แล้วเข้าไปซะ ปากบอกไม่เอาแต่การกระทำชัดเจนเชียว
เบาเสียงหน่อย ไอ้ลูกบ้า คนอื่นได้ยินเข้าจะทำยังไง
เซลชินไปหาที่นั่งรอก่อนเลยนะ พวกเราจะไปทักทายประมุขของตระกูลสักหน่อย
ได้ครับ งั้นผมรอแถวนี้ ตระกูลเจียงในสางจริง connection ซับซ้อนมาก มีทั้งนายทหารใหญ่ พ่อค้านักธุรกิจโมเดลยักษ์ แทบจะกุมชะตาของประเทศไว้เลย เจียงจัว อยากกลับมาตระกูลใหญ่อย่างนี้ คงไม่ง่ายจริงๆ
พี่ชิน อยู่นี่เอง หาตั้งนาน ทางนี้ครับทางนี้พี่ชิน
สวีหยินราน เขาก็มาด้วยงั้นเหรอ นายก็มาด้วยงั้นเหรอ
<coughs> ตระกูลของเรามีหน้าที่ทำงานร่วมกับสกุลเจียงนิดหน่อย คนที่บ้านก็เลยสั่งให้ฉันกับพี่ๆมาร่วมอวยพรทุกท่าน ดีจริงๆที่นายอยู่ที่นี่ ฉันจะพาไปเจอพี่ชายกับพี่สาวฉัน พี่ใหญ่ พี่นี่แหละ พี่ชินที่ผมพูดให้ฟังบ่อยๆ
สวีซืออยู่ คุณหนูรองตระกูลสวี คุณคือหมอที่ช่วยชีวิตน้องชายของฉันไว้หรอคะ ผมชิลลี่ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
นี่พี่ใหญ่ของฉันเอง สวีเฉียง หืม มีอะไรหรอคุณหมอชิน บนหน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือไง
ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับ ติดนิสัยเวลาทำงานมานะครับ
หืม นิสัยเวลาทำงานอย่างนั้นเหรอ หมอชินรู้สึกว่าฉันกำลังป่วยอย่างนั้นเหรอ
ถ้าไม่ได้เดาผิด พี่ใหญ่น่าจะเพิ่งกลับมาจากการทำภารกิจใช่ไหมครับ
ใช่ พูดต่อสิ
ถึงคุณจะดูเข้มแข็ง แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ และความเหน็ดเหนื่อยก็สะสมจนร่างกายรับไม่ไหว ร่างกายของคุณในตอนนี้ไม่สามารถรับภารกิจที่อันตรายได้อีกแล้ว
พี่ใหญ่ พี่ป่วยอย่างนั้นเหรอ
และถ้าคุณยังรีรอต่อไป ก็อาจเป็นโรคนี้ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ
โรคร้ายตลอดชีวิต ที่แท้ก็พวกนักต้มตุ๋นจอมโอเวอร์สินะ
ถ้าคุณพี่ไม่เชื่อผมเองก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
พี่ใหญ่ ความสามารถของหมอชินผมเคยเห็นมาแล้ว ให้เขาลองตรวจดูสักหน่อยไม่ดีหรอครับ หุบปาก แกสนแค่เรื่องของตัวเองก็พอ เรื่องของฉันไม่จำเป็นต้องยุ่ง ตระกูลอื่นจ้องจับตระกูลเราอย่างกระเสือจ้องตะครุบเหยื่อ ในช่วงเวลาแบบนี้ จะยอมรับว่าร่างกายของเรามีปัญหาไม่ได้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้วก็
คุณชายสวีถือว่าผมดูให้แล้วนะครับ วันนี้ขอรบกวนแค่นี้แล้วกัน
พี่ชิน
มีอะไรอีกเหรอครับ
พี่ชายฉันก็เป็นแบบนี้แหละ เราทำแบบนี้กับทุกคน นายอย่าเก็บไปสนใจเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ พี่ใหญ่สวีเขาคงมีเรื่องที่ต้องคิด
ใจกว้างสุดกับเป็นพี่ชินเลย วันนี้นายคงมีธุระ ไว้เรานัดเจอกันใหม่นะ
ได้สิ
หรือว่าพี่ใหญ่มีเรื่องอะไรปิดบังอยู่ ถึงไม่ยอมรับว่าป่วย
คุณชายเจียงไปนานขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า เฮ้อ ตรงนั้น มันอะไร ไอความชั่วร้ายที่เข้มข้นขนาดนี้ ไม่คิดเลยว่าบ้านที่ใหญ่โตและคึกคักของตระกูลเจียงจะมีผีสิงอยู่ ไอความชั่วร้ายเป็นของมืดฮวงจุ้ยไม่ดี แถมหน้าประตูยังมีท่อนไม้บังไว้ หืม นั่นมัน แย่แล้ว อาคมมนต์ดำ ลักษณะอาคมทำไมถึงได้เหมือนกับที่โรงแรมของเจียงรานขนาดนี้ ทำไมถึงได้ออกมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนขนาดนี้ ตาแก่ที่เคยสอนบอกว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีกฎเพียงข้อเดียว โชคดีที่เราทำความเข้าใจเรื่องการทำลายอาคมมาจากตาแก่นั้นแล้ว เจอแล้ว นี่แน่รับไป เฮ้ย คนที่สร้างอาคมนี้เก่งใช้ได้เลย โชคดีที่ก่อนมาพลังของเราเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว ทำไมเขาถึงได้ถูกขังอยู่ในอาคมที่ร้ายแรงขนาดนี้ โชคดีที่เรามาเจอทัน
อืม
ฟื้นแล้วเหรอครับ
เธอเป็นใครกันนะ
ผมก็แค่เป็นหมอคนหนึ่งที่มีโอกาสเข้ามาร่วมงานเลี้ยงครับ
อย่างนี้นี่เอง ฉันเกือบจะกลายงานฉลองวันเกิดของตัวเองแล้วสินะ
คุณคือท่านเจียง วันนี้งานวันเกิดของคุณนี่ครับ
ฮ่าพอแก่ก็เริ่มเลอะเลือน ไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะเกือบตายด้วยน้ำมือของคนที่ฉันเลือกมากับมือ
หมายความว่ายังไงครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะลูกชายคนนั้น ฉันก็คงไม่อยู่ในสภาพนี้
อย่างนี้นี่เอง คุณเจียงลีหมิ่นถึงได้ขอให้ผมมาตรวจอาการให้คุณ
รีหมิน ลี่หมินไม่เกลียดฉันหรอก ถึงได้หาคนมาช่วยรักษาฉัน แต่นอกจากเรื่องนี้แล้ว พวกเขาก็คงหวังอยากจะกลับเข้ามาตระกูลใหญ่เท่านั้นเอง
ก็ใช่แหละครับ ปิดบังคุณไม่ได้จริงๆ